สวัสดีครับ นี่คือ insight NEWS Podcast ภายในความปั่นป่วนอันเกิดขึ้นและดำรงอยู่ภายในพรรคพลังประชารัฐ ความเงียบซึ่งดำรงอยู่ภายในพรรครวมไทยสร้างชาติและพรรคเศรษฐกิจไทยมีความหมาย จะเข้าใจในความปั่นป่วนของพรรคพลังประชารัฐจำเป็นต้องสนใจประเด็นที่มีการเสนอขึ้นมาจากภายใน ไม่ว่าจะเป็นการโยนหินถามทางในเรื่องทีมเศรษฐกิจโดยมีชื่อหม่อมราชวงศ์ปรีดียธรเทวกุลอดีตรองนายกรัฐมนตรีหลังรัฐประหารมากด้วยความโดดเด่น ไม่ว่าจะเป็นการชำระสะสางในพรรคโดยเริ่มจากความเข้มงวดในการจ่ายเงินรายเดือนนอกเหนือไปจากที่ได้รับจากสภาผู้แทนราษฎร ไม่ว่าจะเป็นการเรียกร้องให้พลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชาสมัครเข้าไปเป็นสมาชิกพรรค ประสานเข้ากับการตัดสินใจเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีเหมือนกับคำถามทั้งหมดจะแวดล้อมอยู่กับชื่อของพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชาอย่างเป็นด้านหลักแต่ก็ขึ้นอยู่กับ การตัดสินใจของพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณเป็นสำคัญ สำคัญพอๆกับรวมไทยสร้างชาติและเศรษฐกิจไทย ต้องยอมรับว่าการเกิดขึ้นของพรรครวมไทยสร้างชาติมีรากฐานมาจากสถานการณ์เดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และสัมพันธ์กับการเกิดขึ้นของพรรคเศรษฐกิจไทยในจังหวะก้าวเดียวกันเพียงแต่ข้างหลังพรรครวมไทยสร้างชาติเป็นพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา ขณะที่พรรคเศรษฐกิจไทยฉากหน้าอาจเป็นพลเอกวิทย์เทพหัสดินณอยุธยาและร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าแต่ที่อยู่เบื้องหลังยังเป็นพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ ความเงียบที่ดำรงอยู่ในพรรครวมไทยสร้างชาติจึงมีเหตุผล ความเงียบที่ดำรงอยู่ในพรรคเศรษฐกิจไทยจึงมีเหตุผลเพราะล้วนรอคอยจากสภาพความเป็นจริงในพรรคพลังประชารัฐเพราะคำตอบสุดท้ายขึ้นอยู่กับความเห็นร่วมและความเห็นต่างระหว่างพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชากับพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ แม้ว่าหมุดหมายอันเป็นเส้นทางทางการเมืองอย่างสำคัญคือเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เนื่องจากเป็นวาระสี่ปีจากการเลือกตั้งเมื่อเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ แต่ทุกสายตาล้วนจ้องมองไปยังการประชุมเอเปคมีความเชื่อว่าภายหลังประชุมเอเปคในเดือนพฤศจิกายนที่จะมาถึงจะมีความแจ่มชัดในเส้นทางการเมืองของพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา ทั้งทั้งที่พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณให้คำตอบล่วงหน้ามาแล้ว ขอขอบคุณข้อมูลจากมติชนออนไลน์ อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปสวัสดีครับ